<laughs> กุ๊กกู สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้าวันแล้วยายsisiพาเข้าป่าแล้วมื้อนี้หลังจากกินข้าวแล้วจ้ะ อากาศดีดีพี่น้องบ่ายมาแดดออกจ้ะคุณ ยายsisiไปตัดแว่นมา เอ่อตัดแว่นสายตามาเขาก็เลยแถมแว่นกันแดดมาน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ได้มาใหม่เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆสองมือนี่จ้ะงามบ่ <laughs> จับบ่เวิร์น สิพามาเก็บกระเทียมป่าจ้ะนี่ ป่านี่แหละ พี่น้องเพื่อนๆ FC ยายsisiจัดให้เด้อจ้ะนี่ พามาเก็บกันเลยจ้ะ บ่ มาผู้เดียวจ้ะมาผู้เดียว ยายsisiโสด โสด กับไผก็ได้ <laughs> หิมะ <laughs> มาเป็นหมู่เลยเด้อจ้ะมาเก็บกระเทียมเป็นหมู่เนี่ยมา มาเลยจ้ะมาเลย นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ นี่กระเทียมป่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้จ้ะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนจ๋า ยายsisiใส่ถุงมือเด้เห็นบ่นี่ ต้นงามๆเด้จ้ะเห็นบ่ ดึงขึ้นบ่ อึ๊บโอ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ นี่นี่นี่เห็นบ่ นี่แหละจ้ะ นี่เห็นบ่ต้นกระเทียมป่ามันที่ขึ้นแบบนี้จ้ะนี่หัวมันก็ดองแซ่บเด้ เพื่อนเพื่อน ดองไว้กินกับเห็ดเด้จ้ะนี่ กับแกล้มย่างดีเลยล่ะเนี่ยจ้ะนี่เก็บจ้ะเก็บ เดี๋ยวเด้อ ยายsisiเอาถุงมาพร้อมดิ นี่ถุงใส่อยู่พี่ถุงใส่ นี่ดึงง่ายจ้ะดึงง่ายเห็นบ่ ดึงง่าย เก็บจ้ะเก็บ เดี๋ยวอันช่วง จักน้อยหญ้ามันท่วมนี่ก็ บ่ได้กินเด้พี่น้อง บ่ได้กินเด้จ้ะ ว่าหญ้ามันท่วมนี่มันขึ้นไว้เด้จ้ะ ดึงง่ายเห็นบ่ นี่นี่หัวมันพร้อม เก็บไปจ้ะเก็บไป นี่ อึ๊บ โอ้ดึงบ่ขึ้นพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ เห็นบ่ได้หัวมันไปดองพร้อมจ้ะ เห็นบ่นี่ ต้นน้อยๆมันต้นน้อยก็บ่อยากเอาดอกจ้ะต้องเลือกเอาต้นใหญ่ๆต้นน้อยบ่เอาดอกพี่น้อง นี่เจออีกแล้วเห็นบ่จ้ะนี่เห็นบ่ สวยๆเลยนี่นี่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนจ้ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ดึงออกมาแล้วเห็นไหม เห็นบ่จ้ะ ได้หัวไปได้ดองน้ำเลยจ้ะ ดองแซ่บได้เพื่อนเพื่อน หัวดองแซ่บจ้ะนี่บ่อีกต้นหนึ่ง นี่ ดองแซ่บจ้ะดองแซ่บ ดองไว้กินกับเห็ดนะพี่น้อง ยามเห็ดออกนะดองไว้จ้ะ กับแก้มกินกับอันไส้กรอกฝรั่งโอ้ยเมียงมันเด้อจ้ะเห็นบ่ เก็บจ้ะอากาศดีดีบ่หนาว แดดออกจ้ะ แดดออกไม่หนาวเลย นี่ดิ ดึงเอาหัวไปดองจ้ะ นี่ นี่เห็นบ่ หัวน้อยๆ ขึ้นเองจ้ะถึงฤดูมันมันก็ออกจ้ะ ป้า เบิ่งต้นนี้ เบิ่งต้นนี้เพื่อนๆ <laughs> พี่น้องจ้ะเบิ่ง <laughs> บักเอฟนึงเลย <laughs> ดึงขึ้นมาแล้วไปอุ๊บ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 ขาด <laughs> ขาดจ้ะขาด โอ้ย บักเอฟเลยไม่ได้กินเลย เฮ็ดได้สิได้หัวพี่น้อง เนี่ย โอ้ยหัวบ่ออกจ้ะ โอ้ยโอ้ย <laughs> มาดึงซอยเนี่ยโอ้ยดึงบ่ออกจ้ะเบิ่งดูมันหัวยี่หลายมันดึงบ่ออกมันขาดแล้วจ้ะนี่มึงดูสองต้นนี้ดู อึ๊บเออนี่ขึ้นนี่ขึ้น ต้นนี้ที่ขึ้นบ่อึ๊บอู้อันนี้ก็ขึ้น บ่ หัวยี่บ่จ้ะ <laughs> ดึงบ่ขึ้นบ่หันขาดปุดบ่นึง อย่าอีกอะมึงดู ต้องใส่ถุงมือด้วยจ้ะเดี๋ยวหนามสิปักมือ นี่เอาหัวไปดองพี่น้องเอ้ยแซ่บ ยาสีดองใส่น้ำส้มใส่ชูแซ่บเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่ ได้หัวมันอยู่เห็นบ่ ไหนอ่ะ นี่ได้หัวอยู่จ้ะ ผัก ใบมันเขาก็ไปคั่นส้มหัวมันก็ก็เอาอัน ไปดองจ้ะนี่เห็นบ่ งามบ่ โอ้หลายแท้บ่เออขาด เออ ขาดขาด อึบอึบโอ้ยขาดเบิดพี่น้อง แน่น เห็นบ่ เลือกหาต้นนี้เอาจ้ะ ต้นน้อยหลายโพดเห็นบ่วะ ต้นน้อยหลายเลยจ้ะ เห็นบ่ ต้องเลือกหาต้นนี้อู้เสียดายต้นนี้ดึงมาขึ้นไหมพี่น้อง เดี๋ยวปีหน้ามันก็โป่งมาอีกเด้น่ะจ้ะหัวมันคาอยู่ หัวมันคาอยู่มันก็ขึ้นมาใหม่อีกเดี๋ยวต้นนี้ที่ขึ้นบ่เบิ่งดู นี่เห็นบ่เห็นบ่ ดึงต้นนี้ดูอึ๊บอู้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ นี่ ได้หัวอยู่จ้ะ นี่อึ๊บอึ๊บ อุ้ยขาดอีกแล้ว นี่มันต้นนี้สิขึ้นบ่พี่น้องเบิ่งดู ไปละ อึ๊บอู้บ่ขึ้น เนียน <laughs> เนียนจะเนียน ดึงต้นนี้ดูต้นนี้สิขึ้นบ่ อึ๊บโอ้ยบ่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเสียมมาก้นเอาซะหรือ <laughs> ยาซีซีกับบ่มีเสียมดอกจ้ะ มึงมึงรู้ป่ะมึงต้นนี้สิขึ้นบ่ ต้นนี้วะมันแกมปลายหญ้า เดี๋ยวหญ้ามันก็ขึ้นท่วมเด้พี่น้องอึ๊บอึ๊บโอ้ยขาดอีกแล้วเนี่ย บ่ได้หัวดอกจ้ะ ต้นนี้สิขึ้นบ่มึงดู โอ้ โอ้โอ้ยบ่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ขาดเบิด เกิดไร ว้าต้นน้อยๆหลายจ้ะ ต้นน้อยๆเพียบเลย พี่พี่น้องแม่นเบิดดินี่จะแม่นเบิดดินี่เห็นบ่ มันเกี่ยมกับปลาหญ้าอยู่เห็นบ่พี่ จังน้อยหญ้าท่วมนี่บ่ได้แหบเลยนะพี่น้องเอ้ย อื้อนี่เห็นบ่บ่บ่ขึ้นขาด เบิ่งดูต้นนี้สิขึ้นบ่นี่ อึ๊บเนี่ยขาดอีกแยะเห็นบ่ ได้แต่ต้นมันไปคั่นส้มแล้วพี่น้องเอ้ย อื้อ อื้อเนี่ยบ่ขึ้นบ่ ขาด พี่ ยายซีซีบ่หลายดอกจ้ะสิกินบ่ไหว อยู่ใกล้ๆขับรถมา บ่ถึงสิบนาทีจ้ะ ขับรถมาเก็บบ่ถึงสิบนาที อยากกินก็แล่นจันเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้เนี่ยบ่ขึ้นไหมพี่น้อง บ่ ดึงบ่ขึ้นแน่น ต้องหาเสียมมาขุดเอาค่อยสิได้หัวมันไปดองบ่นี่ มัน อึ๊บ โอ้ เห็นบ่ ยายซีซีเริ่มห้อนเลยดิ ดึงหลายเริ่มห้อนแล้ว อยากหาต้นนี้มันพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ อึ๊นี่บ่ขึ้นอีกแล้วเห็นบ่ หัวขาด หัวมันขึ้นมันแน่นเด้พี่น้องมัน หญ้าหัด เห็นบ่พี่ต้นนี้ยังงามเถอะเบิ่งมันสิขึ้นบ่เนี่ยเบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ ขึ้นบ่ เออบ่ขึ้นอีกละมึงเนี่ย บ่ขึ้นดอกพี่น้อง ดูแม่นเบิดเด้น่ะจ้ะ แม่นเบิดเด้น่ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยนี่เห็นบ่ นี่กระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะ เออเออ เออ ดึงบ่ขึ้น โอ้ขึ้น ขึ้นจ้ะขึ้นว่ะหัวมันเห็นบ่ โอ้ พาพี่น้องเพื่อนๆมาเก็บกระเทียมเห็นบ่นี่ ตามเรียกร้องเลยอู้ขาดอีกแยะ ขาดอีกแยะ นี่เห็นบ่ขาดเบิดพี่น้องเอ้ย ขันสมแซ่บจ้ะ เห็นบ่ ขึ้นน้ำปลาหญ้าปลาค้าไปเลยจ้ะ เออ โอ้ขาดเบิด เออขาดเบิดจ้ะ โอ้ทางนี้ยังหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่ง ว่ะแม่นเบิดด้วยนี่ แกมปลาหญ้าอยู่จ้ะ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่ นี่แม่นเบิดเลยโอ้ <laughs> ดึงบ่ขึ้นพี่น้อง <laughs> เนี่ย ดึงบ่ขึ้นจ้ะ หญ้ามันหัดมันมันก็เลยบ่ขึ้น นี่ ต้นงามๆเลยจ้ะ ปนกันกับหญ้ากับขาไปเลยอึ๊บ บ่ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง เจ้าเรียนเห็นบ่พี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่นะเดี๋ยวเห็นบ่ แกมปลาหญ้าอยู่นี่ โอ้ บ่ขึ้นอีกละ พี่ เห็นบ่พี่ จักหน่อยหญ้าท่วมเดี๋ยวบ่เห็นนี่นะพี่น้อง หญ้าท่วมเดี๋ยวบ่เห็นจ้ะ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ อื้อ โอ้ขาด ยังบ่ขึ้น นี่เห็นบ่ ยายซีซีเจออีกแล้วจ้ะ อึ๊บ นี่เห็นบ่ หัวใหญ่เลยจ้ะ เสร็จออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง ยายซีซีเก็บออกมาแล้วกระเทียมเห็นบ่ <laughs> กระเทียมป่าก็ได้ออกมาแล้ว <laughs> ได้หลายอยู่จ้ะ บ่เอาหลายดอก ยายซีซีกินบ่เบิด ยังอยู่ในถุงอีกอยู่พวกกินบ่เบิดจ้ะ ซ้ำนี่ก็พอแล้ว ผู้ใดอยากนำก็มาเด้อ นั่นล่ะ ยายซีซีเฮ็ดให้เบิ่งเห็นบ่ มื้อนี้อากาศดีเห็นบ่ผัวฟ้าแหลมตามอยู่พุ่นเห็นบ่ ฟ้าแหลมตามทางใดก็ทางใดอันนี้พร้อมแหม่กระเทียมเห็นบ่ จับบ่ จับบ่จ้ะจับบ่ ถึง ค่ำมาแดดออกดี เห็นบ่ ค่ำมาแดดออกดีเห็นบ่งามบ่ กระเทียมป่า จับบ่ จับบ่จ้ะจับบ่นี่แหละมองเก็บกระเทียมป่ายายซีซีอะเป็นแนวนี้แหละจ้ะ อืมอยากก็มาเก็บพี่น้องง่ายๆ ซ้ำพอสิกินนะพี่น้องบืดบ่อยากดอกจ้ะ ยายซีซีอยู่แถวภาคใต้ก็สิ เก็บกระเทียมป่าแน่ เก็บเห็ดแน่ ตามนี่ละจ้ะนั่นล่ะ ยายซีซีเป็นสละคนโสดเฮ็ดจังใดก็ได้คือว่าล่ะพี่น้องเห็นบ่ มีบ่ดีก็บ่มีหวนแล้วเนาะพี่น้องเนาะผัวเนาะแม่นบ่ อยู่เป็นเพื่อน เอฟ ซี ให้เพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์ทั้งหลายล่ะจ้ะอย่าลืมเด้อเป็นกำลังใจให้กันแน่ อย่าถิ่มยายซีซีเด้อจ้ะ <laughs> กดติดตามแล้วก็กดติดตามเลยเด้อ <laughs> ยายซีซีอัน เพื่อนๆมาคอมเมนต์ไว้ให้ก็สิยายซีซีสิไปเยี่ยมทุกบ้านเด้อจ้ะเด้อ ไปเยี่ยมทุกบ้าน เออให้กำลังใจกันไปนั่นล่ะ รักยายซีซีก็รักน้อยๆขอให้นานๆสู้ไปด้วยกันด้วยจ้ะเพื่อนๆชาวโลก <laughs> เพื่อความสำเร็จของเราต้องสู้ไปด้วยกันจ้ะให้กำลังใจกันไป นั่นล่ะ ยายซีซีก็เก็บแล้วก็สิกลับบ้าน สิจบคลิปไปซ้ำนี่ล่ะ นั่นล่ะอย่าลืม ให้กำลังใจกันไปหากยายซีก็กดติดตาม กดกระดิ่ง <laughs> กดไลค์ <laughs> กดแชร์ <laughs> เนาะจ้ะ ยายซียินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ด้วยจ้ะที่จะสู้ไปด้วยกัน นั่นล่ะขอบคุณพี่น้อง ทุกคนทุกคน เบิ่งยายซีซีเราก็ขอมีความสุขด้วยจ้ะกินข้าวแซ่บๆยายซีซีพาไปเบิ่งหยังก็นำไปเบิ่งแน่จ้ะ ซ้ำนี่ละพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะกลับบ้านปะพ้อกันอยู่บ้านจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณจ้า